โดนพระทายุ ท่านคุณป้าประคองทรัพย์วิภาธนกิจ
คุณตา
ประธานกองทุนคนดีศรีบัวขาว คุณตาสุใจเวชไทยสงฆ์คุณครูสุพัฒน์วรชัย ที่ปรึกษากองทุนคนดีศรีบัวขาว แล้วก็คุณยายสมัยสุชัยชิตนะคะ ตัวแทน ผู้ก่อตั้งกองทุนมูลนิธิคนดีศรีบัวขาวนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอแจ้ง ผลที่ส่งการประเมินของพี่ม.3 แล้วก็พี่ม.6 เช่นเดียวกัน ในแต่ละปีกองทุนคนดีศรีบัวขาวของเราก็จะมีการมอบเกียรติบัตรแล้วก็เสื้อนะคะ เสื้อของเรา ดังรายนามต่อไปนี้ สักครู่นะคะ ท่านรองทรงรัตน์ยุรตานะคะอีกท่านหนึ่ง 3 เด็กหญิง ณัฐพรนาตรีชน นักเรียนชั้นม.3/1 4 นายสิทธิชาติชัยศาสตร์ นักเรียนชั้นม.3/1 นวิวัน ภาวรมนักเรียนชั้นม.6/3 13 นางสาวกิติรัตน์อุทรัง นักเรียนชั้นม.6/3 14 นายสุริยาแสงเพชร นักเรียนชั้นม.6/1 ม.6/10 15 นางสาวนิรตาหงสาวงศ์นักเรียนชั้นม.6/10 ค่ะ 16 นางสาวชาลินี11 19 นางสาวกมลเนตรศรีภูมิรัตน์นักเรียนชั้นม.6/11 20 นางสาวพิราชลักษณ์พลเยี่ยมนักเรียนชั้นม.6/11 21 นางสาวสุรินทิพย์แก้วรักษานักเรียนชั้นม.6/11 22 นางสาวพนิดามะลิรสนักเรียนชั้นม.6/11 23 นางสาวธนพรรุ่งเสียแสงนักเรียนชั้นม.6/11 24 นางสาววนิดาดาวุฒนักเรียนชั้นม.6/11 25 นางสาวจุฬาลักษณ์คำเสนานักเรียนชั้นม.6 สักครู่นะคะ
กล้องนี้ไม่อ้วน
คุณหมอในอนาคตของเราค่ะ ต่อไปจะเป็นรางวัล27 นางสาวรินดาสิทธิ์ล้ำนักเรียนชั้นม.6/2 ค่ะ28 นะคะ นางสาวเพ็ญนภาศรีกำพลนักเรียนชั้นม.6/2 ค่ะ 29 นะคะ นายพรชัยคนขยัน นักเรียนชั้นม.6/10 ค่ะ และ สุดท้ายนะคะ นายณัชพลศรีชะตา นักเรียนชั้นม.6/2 ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อันนี้พิเศษ
โรงเรียนบัวขาวของเราคงจะเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ขอเรียนเชิญท่านรองทรงรัตน์
ไม่ได้พูดตรงนี้มาเกือบ10 ปีแล้ว สวัสดีครับไม่ได้พูดตรงนี้มาเกือบ10 ปี